มองกล้องก่อน ดู อย่า อย่ายิง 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 อย่า อย่ายิง ทำตัวเป็นคน ทำตัวเป็นคน จะยืน จะ โอ้ ดู
พี่ไม่สนใจก็มานอนทับ
ดูมันดิ ดูมัน
หืม
อ่าไม่เป็นไร คือบ้านเราตอนนี้มีช่างอยู่สามกลุ่ม อยู่ชั้นสอง ห้องนอน แล้วก็มีอยู่ห้องใหม่ที่ทำไม่เสร็จ แล้วก็มีห้องหมา เพราะว่า
Cool! That will be no problem.
อ่า ไปไปไปเล่นกันนะเดี๋ยวเราจะทาสีผนังห้องเพื่อเปลี่ยน
สีผนังห้อง
mood tone ในซีซั่นนี้ ปีหน้าเป็นลุคใหม่ โดยเฉพาะห้องหมาห้องแมว ตุ๊กน่าจะกำลังถ่าย TikTok ทำอาหาร เดี๋ยวพี่ก็รอกินนะ ยังไม่ได้กินเมียวนี่จินมันไม่อาหารพ่อ
หอมมากเลยอ่ะ
ของพี่เหรอ
เหลือของลูกไม่ลูกมากินข้าว
เดี๋ยวตอนนี้เสร็จเราก็จะออกไปดูเขาทาสีห้องนู้นเขาเริ่มแล้วนะครับเอาอย่างนั้นนะ
อยู่ตาตามองตามอง
เอาอย่างนั้นนะเรนนี่
เก่งมากโอ้น้ำเผื่อพี่จินน่าระวังหกนะที่แขนเนี่ย
เออ
ปีใหม่เดี๋ยวเริ่มต้นปีใหม่ก็สีใหม่
ใช่พ่อบอกว่าเปลี่ยนสีทุกปีทุกซีซั่น
เวอร์ไม่เลยจริงเหรอพี่เปลี่ยนทุกปีเลยเหรอสีชมพูนี่อยู่นานนะ
แต่เรามีการเปลี่ยนสีหรือว่าเปลี่ยนแปลงบ้านทุกปี
ให้ทำไงอ่ะมันอยู่แล้วมันเบื่อโอ้ทำไมมันดูอลังเงี้ย
อร่อยไหม American breakfast เฮ้ยระวังรูน่าพี่จินช่วยหน่อยอืมอ่าไม่ได้เลยนะวันนี้ได้กินข้าวนอกบ้านเลยนั่งลงนั่งลงนั่งลงเก่งมากโอเคกินได้อืมค่ะ
เดี๋ยวนะ อ่ะม้วนไป
โอเคประมาณนี้แหละครับ
อ่า อ่ะ อันนี้ความหนักไม่ใช่ประเด็นอยู่ที่เทคนิค
ประเด็นคือ
เฮ้ย
เอ้ย
เอ๊ะ นี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้โหข้างหลัง
โอเคครับ
โอ้ โหโหเละมากเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะหืม
ได้เอาได้โอกาสทำความสะอาดครับดีเลยครับ
ถึงว่าพี่เป็นภูมิแพ้
อ่าเพราะอ่า
อะไรอ่ะ
ชาร์จสีของเด็กๆก็มา
จินเขามาเขียนสี
ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวพี่ดู
ผมว่าอันนี้น่าจะ
กว่าดีกว่านะ
สี
โอเค
สีได้ช่วยแน่เลยฮะ
กลางวันอยากกินอะไรจิน
Macaroni or anything with soup.
ทำอะไรหนูทำอะไรอยู่
I am building
อยู่นิ่งอะไร
house.
ไหนโชว์ได้ปะคืออะไรอ่ะ
It's a house.
โอ้บ้านจินไม่มีผนังทาสีเหรอ
No, I can. It's glass.
แพงแน่เลย
ห้องนี้อยากจะเปลี่ยนเป็นสีสีอะไรไม่รู้ตุ๊กเป็นคนเลือกแล้วก็จะมีเบอร์มีอะไรให้ตุ๊กเลือกเนอะเลือกเสร็จแล้ว
ใช่
ปกติจะเป็นห้องทัฟเฟิลกับเอมม่าซึ่งก็จะมีของอยู่ค่อนข้างจะเยอะเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่ทาสีใหม่มันก็ดูสดใสหมาเราก็จะ
มัน
happy เนี่ยมันจะเป็นห้องเก่าแล้วเหลืองหมดแล้ว
ใช่ไหม มีคราบ
อันนี้เราน้องๆน้องเขาลองลองพื้นอยู่เป็นไงทาง่ายไหมสบายไหมสบายสบายอ่ะอันนั้นทาสีรองพื้นเสร็จก็ทาสีจริงเฮ้ยเราพาไปดูห้องนู้น
ลองพื้นเสร็จแล้ว
เดินมาเลยตรงนี้อันนี้เป็นสวนใหม่ที่ทำเห็นไงเป็นเกล็ด
อ๋อ
ไม่ใช่คริสตัลนะครับมันคือน้ำตรงนี้เสร็จแล้วนี่ถ้าใครเคยจำได้ก็จะเป็นผนังที่เรายังมีรอยทาสีปลาหมึกอยู่เลย เดี๋ยวตรงนี้มีบ่อเห็นไหมบ่อ
บ่อบัว
ใช่ ห้องนี้ยังไม่เสร็จครึ่งค่อนปีละไม่เสร็จจริงๆมันเป็นห้องของห้องเมดเก่ากับเป็นพื้นที่ที่เราใช้หลังบ้านเดี๋ยวต้องมีครัวมีแพนทรีตรงนี้ซึ่งตุ๊กก็รออยู่ฉีดสีเสร็จปุ๊บครัวติดตั้งนี่หันไปดูด้านนี้จะเห็นต้นไม้เยอะแยะเลยตอนแรกมันเป็นรั้วตอนนี้เราก็ให้เปิ้ลมาทำเปิ้ลที่ทำสวนข้างหน้าบ้านเราเนาะเดี๋ยวเรื่องสวนตรงนี้เดี๋ยวให้ดูกันอีกที
ตั้งค่ะ นี่คือ ทาเสร็จแล้วรอบที่หนึ่งนะคะ แล้วเขาก็กันขอบข้างบนเราค่อยกลิ้งอีกรอบหนึ่ง ทาเสร็จรอบแรก
เอาได้เสร็จแล้วเหรอเร็วจัง
รอบแรกรอบแรกเดี๋ยวทับอีกทีหนึ่ง
สีอ่ะช่วยเปลี่ยนมูดในบ้านช่วยเปลี่ยนอารมณ์คนในบ้าน
อารมณ์อืม
มัน refreshing อ่ะมันเหมือนเรามีบ้านใหม่
ชื่อสีอ่านว่าอะไรคะอ่านไม่ออก
Rough ไม่รู้อ่ะ
นี่คือสีที่เราเลือกนะคะ
อายมาก
อันนี้ชื่อมัฟฟินมัฟฟินอันนี้มันโตในกรงเพราะว่ามันช่วงก่อนนั้นนี่มันเป็นเชื้อราแล้วก็อยู่ในกรงโตในกรงเลยเอามาตัวนิดเดียวอ่ะห้องนี้ทาเสร็จแล้วมันจริงๆห้องนี้มันไม่เห็นความแตกต่างเท่าไหร่มันเป็นแบบสีเทาควันบุหรี่เราก็แค่รอมันแห้งเนาะช่างก็ขึ้นไปทาชั้นบนต่อนะคือสีเนี่ยค่ะทาง่ายมาก ใช้คำว่าไม่มีกลิ่นได้ดีกว่าปกติสีทาบ้านจะได้กลิ่นแบบทินเนอร์บ้างหรือสีอะไรพวกนี้บ้างเนาะอันนี้เหมาะมากเปลี่ยนปุ๊บแป๊บเดียวจบที่เราใช้วันนี้นะครับ Beyer Shield Air Fresh เขาบอกว่านี่เป็นเกรดที่ดีที่สุดสำหรับแม่และก็เด็กที่บ้านเราก็เลือกใช้สีนี้เพราะว่าความปลอดภัยมีอยู่สามอย่างหนึ่งเนี่ยคืออากาศสะอาดเป็นสีทาบ้านที่ฟอกอากาศได้กลิ่นอ่อนลดอาการเกิดภูมิแพ้ลดสารฟอร์มาลดีไฮด์ที่เป็นสารระเหยอันตรายเพิ่มคุณภาพอากาศภายในบ้านหรือ ไอ เอ คิว สองนะครับผนังสะอาดทนการเช็ดล้างได้สูงกว่า สี่แสน ครั้งมุดมัฟฟินไปมือไปแปะๆแล้วมันเลอะล้างได้ต้อง สี่แสน ครั้งอ่ะตอนนั้นหนูโตยัง มันนิ่งมากวันนี้แล้วก็อันที่สามนะครับปราศจากเชื้อโรคเป็นรายแรกแล้วก็รายเดียวที่มีเทคโนโลยี Gold Ion ช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสเชื้อรารวมถึงแบคทีเรียมีใบรับรองด้านความปลอดภัยและก็สิ่งแวดล้อมจากสถาบันระดับโลกและเขาก็เพิ่งได้รางวัล Asian Parent Most Innovative ที่ยืนยันได้ว่าสีเนี่ยมีความปลอดภัยต่อแม่และก็เด็กซึ่งสีทาบ้านก็เป็นเหมือนสินค้าแม่และเด็กที่ต้องเลือกให้ดีเพราะว่าเราก็ต้องสูดดมกับมันอยู่ตลอดเวลารวมถึงสัตว์เลี้ยงของเราด้วยดูสิ มันนิ่งมากเลย มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนลูน่าเลยอะ ลูน่ามันจะมีความ อะไรนะเออเออเออร้องเหรออยากร้องเหรอหนูร้องเหรอ หนูร้องเหรอ หนูร้องเหรอร้องจริง
ทำมักกะโรนีให้จินแล้วก็ทำทาโก้ให้เรนนี่เพราะเขาไปอ่านนิทานมาเล่มหนึ่งเกี่ยวกับไดโนเสาร์กินทาโก้
แล้วเราอยากกิน
อ่าจินกินสปาเกตตี้โบโลเนส เอ้ยต้องซื้อชีสด้วยอ่ะ
อ๋อชีสอยู่ตรงนู้นค่ะ
ตอนนี้เราก็เตรียมของเพื่อที่จะทำทาโก้แล้วก็สปาเกตตี้นะคะ ระหว่างนี้เด็กๆก็เด็กๆกับพ่อก็ดูทีวีไปก่อน
แล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะเขาน่าจะกำลังจะเริ่มทาสีห้องพี่ตุ๊ก ซึ่งมันจะเป็นสีฟ้าชื่อว่า
Word
อะไรเรนนิ่งเลยไม่รู้
เหรอ Word อ๋อเหรอ
ใช่
จำชื่อสีไม่ได้แต่ว่าตุ๊กอะเลือกสีที่มันแบบสิ่งแรกที่ตุ๊กคิดนะคือมันจะต้องไม่เหม็นอะมันมันไม่ควรจะเหม็นไม่งั้นนอนไม่ได้เงี้ยเดี๋ยวให้นาวไปส่องก่อนเดี๋ยวตุ๊กทำกับข้าวเสร็จตุ๊กขึ้นไปดูค่ะ ทาโก้
น่ากินมากที่สุด อะไรอ่ะ เป็นไรคะ
I broke my leg.
หิวยัง
Arrogant, just rubbing people all here for a reason. We're here to win a prize, but that can also be won with humility.
และนี่นี่อะไรอ่ะ
It's hotel.
Hotel เหรอ
They're all in the hotel, and when they sleep, it gets dark. And they line up to get their foods, and they go in the kids zone.
โอ้ยน่ารักเชียว
There's not much food in this hotel.
อุ๊ยแม่ทำกับข้าวเสร็จแล้วอืมมันหอมมากเลยไปนั่งประจำที่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่งก่อน นี่ทำทาโก้ของเธอ
โคปิดไหม
อืม
อืม อร่อย
The smell of the seasoning pan. Maybe it's the crunch of the crispy tortillas.
ผนังสีใหม่ นี่นะคะทาเสร็จแล้ว โอ้โห โอ้โห ดมดิ ดมดิ
Smells like a wall.
<laughs> มีกลิ่นเหม็นไหม โอ้ย นี่สีแห้งแล้วนะคะ ชอบไหมจินชอบสีใหม่ไหม
Yes, it's so neat.
ชอบ ฮะ
Neat.
ชอบห้องไหนสุด
Bedroom.
อ๋อชอบสีห้องห้องนอนเหรอคะ
Or maybe this.
ห้องนี้ก็ชอบ
Yeah, yeah, yeah.
ชอบทุกห้อง
Yeah.
<laughs>